หลายคนมักเข้าใจผิดว่าการรักตนเองคือความเห็นแก่ตัว แต่ฉันคิดว่ามันคือการยอมรับตัวเองอย่างแท้จริงมากกว่า เราจะใช้หลักเมตตาเพื่อรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไขได้อย่างไรคะ
การรักตนเองที่แท้จริงตามหลักเมตตา คือการปรารถนาให้ตนเองมีความสุข และพ้นจากทุกข์ครับ โดยไม่ยึดติดกับเงื่อนไขภายนอก การเริ่มต้นคือการทำความเข้าใจว่าตัวเราเองก็มีความทุกข์ ความผิดพลาด และความต้องการเช่นเดียวกับผู้อื่นครับ
แล้วเราจะเริ่มต้นดูแลตัวเองทั้งกายและใจในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างคะ เพื่อให้สอดคล้องกับหลักเมตตา
การดูแลร่างกายคือการให้อาหารที่เป็นประโยชน์ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และออกกำลังกายสม่ำเสมอครับ ส่วนการดูแลใจคือ การให้เวลาสงบกับตัวเอง ฝึกสติ และหลีกเลี่ยงสิ่งที่บั่นทอนจิตใจครับ สิ่งเหล่านี้คือการแสดงเมตตาต่อกายและใจของเราเองอย่างเป็นรูปธรรม
ฉันเคยพยายามรักตัวเองด้วยการทำตามที่คนอื่นบอกว่าดี แต่สุดท้ายก็รู้สึกไม่เป็นธรรมชาติ จะทำยังไงให้เข้าใจและยอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็นได้จริงๆคะ
ใช้หลักโยนิโสมนสิการครับ คือการสำรวจตัวเองอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ตัดสินว่าส่วนไหนดีหรือไม่ดี ให้มองเห็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของเราในปัจจุบัน ยอมรับว่านี่คือฉันณขณะนี้ โดยปราศจากเงื่อนไขครับ
บางครั้งฉันก็ตัดสินตัวเอง harshly มาก ๆ เลยค่ะ ควรจะใช้เมตตามาช่วยลดการตัดสินตัวเองอย่างไรคะ
เมื่อความคิดที่ตัดสินตนเองเกิดขึ้น ให้ใช้สติรับรู้มันครับ และแทนที่ด้วยประโยคเมตตา เช่น ไม่เป็นไร ฉันทำดีที่สุดแล้วในตอนนั้น หรือฉันให้อภัยตัวเอง การทำแบบนี้บ่อยๆ จะช่วยฝึกจิตให้ลดการตำหนิตนเองลงได้ครับ
การสร้างความสุขจากภายในมีความหมายอย่างไรคะ และเราจะเริ่มฝึกฝนได้อย่างไรบ้างคะ
การสร้างความสุขจากภายในคือ การไม่พึ่งพาปัจจัยภายนอกให้มาเติมเต็มความสุขครับ โดยการฝึกสติและสมาธิ จะช่วยให้เราได้สัมผัสกับความสงบและความสุขที่แท้จริงที่อยู่ในตัวเราอยู่แล้วครับ เมื่อจิตใจสงบ เราจะเห็นว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามี แต่ขึ้นอยู่กับสภาวะภายในของเราครับ
ถ้าเกิดมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นอีกครั้งในชีวิต เราจะยังคงรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไขต่อไปได้ไหมคะ
นั่นคือบททดสอบที่แท้จริงของเมตตาต่อตนเองครับ ให้ระลึกว่าเมตตาไม่ได้มีเงื่อนไข ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็ยังคงต้องปรารถนาให้ตนเองพ้นจากทุกข์และมีความสุขเสมอ การฝึกนี้คือการเป็นเพื่อนแท้ของตนเองในทุกสถานการณ์ครับ
มีหลักธรรมอะไรที่สอนให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองโดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นไหมคะ
หลักอัตตาหิ อัตโนนาโถครับ การเข้าใจว่าคุณค่าของเราไม่ได้มาจากการเปรียบเทียบกับผู้อื่น แต่มาจากศักยภาพและความดีงามที่เรามีอยู่ภายในตัวเราเองครับ การเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตนเป็นและมีอยู่ โดยไม่ต้องพึ่งการยอมรับจากภายนอก
การดูแลตัวเองแบบนี้ไม่ได้เป็นการเห็นแก่ตัวใช่ไหมคะ บางคนอาจจะมองว่าเราสนใจแต่ตัวเอง
ไม่เลยครับ การรักตัวเองอย่างมีเมตตาไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่เป็นรากฐานของการรักผู้อื่นครับ เมื่อเราดูแลใจตัวเองได้ดี เราจะมีพลังงานและเมตตามากพอที่จะเผื่อแผ่ไปให้ผู้อื่นได้อย่างแท้จริงครับ
ถ้าอย่างนั้นการรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไขก็เป็นก้าวแรกของการมีชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข เป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เรามีความมั่นคงทางอารมณ์ และจิตใจที่เข้มแข็ง พร้อมรับมือกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้อย่างมีสติครับ
สุดท้ายนี้คุณช่วยสรุปหลักการใช้เมตตาเพื่อรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไขให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมคะ
โดยสรุปแล้ว การใช้หลักเมตตาเพื่อรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข คือการปรารถนาให้ตนเองมีความสุข และพ้นจากทุกข์อย่างแท้จริงครับ โดยเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจและยอมรับตัวเอง ตามที่เป็นอยู่ ไม่ว่าจะมีข้อบกพร่องใด ๆ โยนิโสมนสิการ การดูแลตนเองทั้งกายและใจอย่างสม่ำเสมอ ฝึกลดการตัดสินตนเอง โดยการใช้สติและประโยคเมตตา และสร้างความสุขจากภายใน โดยไม่พึ่งพาสิ่งภายนอก ซึ่งทั้งหมดนี้จะนำไปสู่การเป็นที่พึ่งของตนเอง และการมีชีวิตที่มีความสุขอย่างยั่งยืนครับ